เราก็ออกจากป่าออกจากน้ำตกกันแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับมาในเส้นทางเดิมนะครับ ที่ผ่านอ่างเก็บน้ำ ห้วยผากเพื่อจะออกจากอำเภอแก่งกระจานนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปเพื่อจบทริป ในวันนี้ ซึ่งที่นี่ก็จะเป็นเส้นทางสู่ ทะเลนะครับ เราจะไปออกทะเลตรงประมาณ หาดปึกเตียนนะครับ ก็เป็นปลายของอำเภอบ้านแหลมแล้วนะครับ เราจะไปโผล่ทะเลในช่วงนั้นนั่นเอง แล้วเราจะ ออกไปใน เส้นทาง Scenic Route นะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางที่ วิ่งระหว่างอำเภอคลองโคนของสมุทรสงครามถึงอำเภอชะอำของ เพชรบุรีเลยนะครับ ก็ใช้เวลาเดินทางไม่นานเท่าไหร่ประมาณ 70-80 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาใน Scenic Route นะครับ ถนนชมวิวนะครับ เส้นทางนาเกลือ จากคลองโคนบ้านแหลมแล้วก็ไปชะอำนะครับ เส้นทางนี้เดี๋ยวเราจะไปดู จุดชมวิวหาดทราย ที่เป็นสถานที่ปิกนิก แคมปิ้งอะไรของ ชาวบ้านแหลมนะครับ ซึ่งที่นี่เรียกว่าหาดทรายเม็ดแรกนะครับ หรือ จุดชมวิว หาดแหลมหลวงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ
คนเนี่ย เพราะว่าไม่มี ซื้อ คนแม่งก็จอดเต็มนี้เลย ผักบุ้งทะเลครับ ไปต้มกิ
ใส่อินเตอร์โฟได้ไหม ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดแหลมหลวงหรือว่าจุดชมวิว หาดทรายเม็ดแรกนะครับดูดิคือตอนแรกมัน ตรงนั้นนะเดี๋ยวผมซูมให้ดู เนี่ยมันเป็น ที่เขาทำเอาไว้นะแต่ตอนนี้มันพังทลายมาคลื่นมันกัด เซาะอะไรเข้ามาเต็มไปหมดเลยน้ำทะเลมันก็ขึ้นสูงมากกว่าเดิมครับเหมือนว่าชายฝั่งมันจะ พังทลายลงไปนะ ผู้คนก็ยังมาเที่ยวกันได้นะปกติตอนนี้ตอนนี้มันจะเป็นพื้นที่สาธารณะของตำบลแหลมผักเบี้ยนะครับ ก็เป็นอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ก็เป็นจุดที่ เป็นหาดทรายหาดแรก ที่ มีในภาค ตะวันตกเลย ไล่มาตั้งแต่จังหวัด สมุทรสาครสมุทรสงครามอะไรเนี่ยคือไม่มีนะครับมีแต่โคลนก็จะมาที่เนี่ยนะครับบ้านแหลมเนี่ย แหลมผักเบี้ยเนี่ย ตรงนั้นเป็นแหลมผักเบี้ยนะครับ ก็มันก็จะมี หาดทรายหาดแรกก็คือหาดแหลมหลวงหรือ จุดชมวิวหาดทรายเม็ดแรก ที่เขาเรียกกัน จุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่ชาวบ้านทำประมงอะไรกันแถวนี้นะครับก็ส่วน ใหญ่แรกๆก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันนะครับ เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกัน เขารู้กันไม่เยอะเป็นชาวบ้านก็รู้กันแต่ตรงนี้น่าจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปได้ครับดูจาก เส้นทางล้อรถมอเตอร์ไซค์วิบากอะไรก็มี ผมเคยเดินไปถึงสุดตรงนู้นน่ะ คือมันยาวประมาณ เท่าไหร่ไปกลับ โอ้ยหลายกิโลมาก จำไม่ได้แล้วก็คือเดินนานมากเลยแล้วก็คือ มันร้อนมากตอนไป แทบแบบ มานี่ overheat เลยร่างกาย แทบไม่ไหวเลย แล้วดูตรงนี้มันสุดสายตานะ ก็คือแต่ว่ามันไกลมาก นะครับ เป็นทางที่แสนยาวไกลแต่ก็มันเป็นทรายในช่วงแรกครับช่วงนี้ขึ้นมาก็จะเป็นดินแข็งๆแล้วก็มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาวิ่งก็ได้นี่ว่า เฮ้ย มันก็ได้อยู่นะ มอเตอร์ไซค์มาดีไหมเนี่ย มันก็ได้อยู่นะเนี่ย เนี่ยทรายมันแข็งนะเนี่ย ขึ้นมาเนี่ยแน่นแล้ว มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาวิ่งได้นะ นี่เป็นป่าชายเลนนะครับ เขาเรียกอะไร โครงการหลวง แหลมผักเบี้ยอะไรประมาณนี้ของ โครงการของในหลวงรัชกาลที่9ครับ
แถวนี้ก็จะขึ้นชื่อเรื่อง หอยนะหอยตลับที่เขาจะเก็บกันเยอะๆนะครับ ก็เคยมา หลายปีแล้ว ช่วงนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง เอามอเตอร์ไซค์ก็มาวิ่งได้นะ เดี๋ยวจะเดินไปถึงตรงจุดนู้นครับไม่ได้เดินไปสุด มอเตอร์ไซค์มาได้เลย มอเตอร์ไซค์มาไหม ผมเดินมาตรงนี้นะมันเหมือนจะมีศาลาอะไรที่เขาสร้างใหม่นะ ไม่แน่ใจว่าสร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะผมไม่ได้มาตรงนี้ก็หลายปีแล้วอยู่นะ 2-3 ปีหรือเปล่าจำไม่ได้ละ อาจจะนานกว่านั้น มีรอยล้อมอเตอร์ไซค์วิบากนะครับ ก็ความจริงก็มาข้างล่างก็ได้นะไม่ต้องถึงกับขึ้นมาขี่บนหินเนี่ย เขาแต่เขาก็ขี่กันมาได้ ดูว่ามีรอยล้อไปช่วงๆเลย ช่วงก็ปั่นทรายเละเทะ เนี่ย น่าจะ เป็นของ โครงการ ราชดำริแหลมพักเบี้ยหรือเปล่า นี่โครงการแหลมพักเบี้ยนะครับ โครงการหลวงในพระราชดำรินะครับ นี่ครับ ยังทำไม่เสร็จนะครับ ไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่เหมือนกัน ยังคง ปล่อยทิ้งไว้นะ ส่วนทางเดินขึ้นก็ ไม่เห็นทำทางเดินขึ้นไว้เลย เฮ้ย ไม่มีทางเดินขึ้นนะ ทำมายังไงเนี่ย พระอาทิตย์จะตกดินแล้วครับ สวยงามมากมาย โอเคก็นั่นแหละครับ สำหรับ หาดแหลมหลวงหรือจุดชมวิวหาดทรายเม็ดแรกนะครับ เป็นไงครับ บรรยากาศในยาม เย็นหรือยามเช้า ก็คือมันต้องรอให้ หน้าหนาวกว่านี้นิดนึงนะครับน้ำก็จะใสขึ้นกว่านี้ก็คือตอนนี้ก็คือ ถ้าหน้าหนาวเนี่ย ทั้งน้ำตรง ในทะเลแล้วก็น้ำในป่าชายเลนเนี่ยก็คือจะใสขึ้นมากกว่านี้ ตอนนี้ยังไม่ใสนะผม ตรงนี้เป็นน้ำเค็มหมดเลยนะ ไป ไปก่อนเดี๋ยวรีบ น่าจะยังไม่เย็นมากหรือเปล่าที่ข้าวเลย
ถึงเวลาที่เดินทางกลับในทริปนี้นะครับ เราก็ใช้ เส้นทางจาก บ้านแหลมถึงคลองโคนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเส้นทางจุดชมวิวนะครับ เส้นทาง นาเกลือมีทั้งวิวทะเล แต่ตรงนี้ก็ยังเป็นทะเลโคลนอยู่นะครับ เป็นหมู่บ้านชาวประมงอะไรมากมายนะครับ เป็นเส้นทางที่ผมใช้ประจำนะครับ เมื่อผมจะมาที่ชะอำนะครับ ผมไม่ค่อยใช้เพชรเกษมนะครับ เพราะว่าตอนนั้นรถมันจะเยอะแล้วก็รถติดนะครับ เส้นทางนี้ก็จะวิ่งสบายๆนะครับ แดดก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีโค้งเยอะให้เรา ได้ขับขี่ได้สบายๆนะครับ ตอนกลางคืนก็ ไม่ค่อยมืดเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้เขาพัฒนาใหม่นะครับ ก็เป็น จุดที่เรา น่าจะมาขับรถมากกว่าจุดที่เรียกว่าเพชรเกษมนะครับ ถ้าเราไม่รีบอะไรเราก็มาแค่นี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครรีบไปลงใต้อะไรก็ใช้เพชรเกษมเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่พระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะครับ ในช่วงเวลาประมาณ 6 โมงถึง เกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ นี่เป็นเส้นทาง ยุ้งเกลือนะครับ ที่เขาเอาไว้เก็บเกลือนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็น นาเกลือนะครับ ไม่ใช่ ที่เขาทำนาข้าวนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ ก็น้ำที่อยู่ใน นาเกลือก็จะเป็นน้ำเค็มน้ำทะเลนี่แหละครับ แล้วเขาก็รอให้ แดดส่องประกายมาจนตกผลึกเป็นเกลือที่ ส่งออกไปขาย จุดต่างๆทั่วประเทศไทยนั่นเองนะครับ